สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC รถแห่สายจวด
ครับ
FC สาธิตไตตามครับ
เออ
วันนี้สาธิตพามาเล่นบ้านเนี่ยนะครับพี่น้องครับ
เออ
มายังวันนี้มายัง
เอาเงินมาครับ
โอ้เงินออกเนาะ
ครับ
เงินออก เงินออกเงินออก เอาไปเป็นแม่เราอยู่บ่เนาะ
อยู่
นั่นยังเฮีย เงินเฮียเงินเฮียโอ้เงินหลายครับวันนี้ครับสาธิต เงินหลายล้นกระเป๋าครับ เอาเก็บไปดีเก็บไปดี วันนี้มาคำเล็กจังหน่อยนะครับเนาะติด ถ่ายคลิปกันอยู่ครับสร้างที่แล้วครับ ว่าจะมาเต้นเว้นหมดละ
นี่ไก่
บ่ครับบ่ได้ตี ถ้าถ่ายคลิปกันอยู่ ถ่ายแล้วก็พากันมา หอดไรหมดนี่
ไอ้ นี่ เราเงินเยอะๆมัน
มันก็ใส่มันเนี่ยเนาะ
เออนั่นละมันใส่ในจังหน่อย
ไอ้ ก็ล้างให้เนี่ยไอ้มัน วันหนึ่ง2 วัน
ให้มันบ่ ก็บ่มีเนาะเนาะก็ได้ นี่ละมีแต่แม่นี่ละ ได้มาเงินเดือนแน่เงินมาก็ได้ ซื้อนมให้ลูกให้หลานกินแน่แน่ง่ายนี่ล่ะ พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนี่ไปหันไปนี่กันว่าอยู่เงินบ่ได้ขอตัดสิทธิ์มาเฮ็ดบุญง่ายคือ เงินเดือนมันออกได้ละเดี๋ยวมัน
ง่ายมากครับคือจะปะติดหนู โอ้ เนี่ยเป็นแนวได้ไหม
นี่อย่าง
เนี่ยแบงค์ร้อยมายังแบงค์ร้อยเนี่ยโอ้ยยังคนตะจีบ่ ใส่แม่จักบาทมาเนี่ย
เป็น4,000
4,000นะครับโอ้
เป็น5,000
เป็น5,000ได้บ่เดี๋ยว ยังซี่มันไปแต่คมบก มาทานครับ ถึงแม้ว่าสาธิตนะครับจะไปห่มบกหรูนะครับ แต่สาธิตก็ยังมีเงินไม่เหลือเงินไม่ให้แม่อยู่นะครับ ไม่ธรรมดาดิเห็นบางเสีย อันนั้นมันคือความสุขนะครับ นี่ครับ 1,000 บาทนะ
แม่บ่ได้ไปหยังดอกบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำเพิ่นนี่ล่ะ
2,000 บาทไปแล้วครับ
อ๋อ
3,000 บาทไปแล้วครับโอ้ ฮึบฮึบ 4,000 บาทไปแล้วครับ เท่าไหร่นะ
4,000 4,000
4,000นะครับ อีก1,000ให้ไปก่อนหน้านี้แล้ว โอ้โอ้มาทาน
ไอ้มามือบ้าน
วันก่อน
ก่อน
ครับรวมทั้งหมดเป็น5,000นะครับป้าด แน่นอนอย่างดีครับ เห็นว่า ไปเที่ยวรู้ก็มีเงินให้แม่อยู่เด้อ
ไปทางไหน พอดี พอดีพอดีบุญ ไม่ใช่
ถ้าแม่ได้เงินไปก็ไปเฮ็ดบุญอีก
วัดเฮ็ดบุญนั่นล่ะเพื่อลูกเพื่อเต้าคือกันล่ะผ่านไปก็ดี
เฮ็ดบุญให้นำกัน เฮ็ดบุญกับผู้ลูกผู้เต้าคือกันละ
เพื่อครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะเบิดทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะ
ครับผม
ไปเฮ็ดหยังก็ให้สุขภาพแข็งแรง
ธรรมดาเด้ แน่นอนดีว่ะ งัวควายหน่อยก็ซื้อได้ซื้อแล้ว มันได้20,000กว่าพุ่น เหลือเงินให้แม่อีก สุดยอดแต่ว่า
เดี๋ยว
ของแท้ครับ
บ่บอกอะไรเยอะพอ
ของแท้วันนะพี่ เห็นไหน ไหน
ไอ้
นะครับ เนี่ยครับสาธิตได้เงินมากนี่นะครับก็สิมาป้อนเงินให้แม่เลยนะครับ ให้ FC เบิ่งไทย FC เบิ่งนะครับเนาะเป็นลูกที่กตัญญูนะครับเนาะ มันเป็นผู้ใดอยากช่วยเหลือสาธิตก็ โอนมาให้เลยครับ <laughs> มาไปใช้ดอก เมื่อแล้วก็ชื่อเราแล้วครับ แค่ละชีวิตประจำวัน
หลายสุขภาพ
ให้เราเนี่ยเอาไว้ใส่เนี่ย
แข็งแรง
เสื้อหาเนี่ยมาให้เมียเนี่ยนะครับนี่นะครับมีซ้ำนี่นะครับ
เงิน ของแน่
สาธิตใจต่ำนะครับเนาะที่ FC ฝากมาให้ทิปให้ยังมาอย่างนี้นะครับเราไปใช้ดอก ส่วนหนึ่งก็มาเฮ็ดให้แม่นี่แหละเฮ็ดบุญแม่ก็ไปเฮ็ดบุญวัดต่อ ให้ลูกให้หลานให้เต้าให้ผู้ให้
เพื่อ
บริจาคมาผู้ให้ทิปมา
เต้าเพื่อครอบครัวนี่ล่ะ เพื่อเบิดผู้คนนั่นล่ะในครอบครัวก็ได้
เพื่อ บุญกุศล
มันหมุนอึดหอดลูกหอดหลานอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่ได้ว่าจมหา
ไอ้มัน
นักบ่
เราแต่เรามัน
มันเอาไป1,000เหรอ ให้คอยพอกระใจเนี่ยให้คอยได้แล้วมันให้ไปให้ไผมาให้เพิ่นว่า
นี่ครับมาทานครับ
อะไรก็บ่มีคือกันล่ะก็หลายเพราะครอบครัวใหญ่เนาะ
อยู่กันหลายคนนะครับครอบครัวสาธิตนี่อยู่เจ้าคนไหม
มีหลายคน ห่วย
ร่วมเบิด
ว่ามัน ถ้าครอบครัวของเพิ่นนี่ก็ มันจะมันนับคนวันแปดที่เก่านี่ล่ะ
แปดเก้าคนนะครับเนาะอยู่บ้านหลังนี้บ้านซะ
เรื่องมันสินับให้ฟัง
นี่ครับครอบครัวใหญ่
นับเบิ่งก่อน หนึ่งแม่สองพ่อกับแม่มันสาม สี่ สี่บัก แดงดองหามีสาหก ที่เจ็ด ไข่แปด 8 คน
8 คน
อยู่นี่ได้บ่ได้นับเพิ่นนี่ได้
ครับนับไปก็เป็นเก่าเนาะ
เออคันนับเพิ่นนี่เก่า
อืม
หุ่นยุ่งเทพก็มีครอบครัวใหญ่
นี่ครับบ่ได้ไปอยู่ไส
เออ
บ่ได้ออกเฮือนออกซ่านไปอยู่ไสอยู่คืออยู่
บ่ได้ออกว่าได้ย้ายออกก็พ้นแต่ว่าไปอยู่ดอกไอ้เอ็นกับไอ้ปูนั่น
ครับ
ไปอยู่แต่เพิ่นว่าได้ย้ายไปอยู่ดอก
อยู่นี่คือ8 คนครับเนาะเก่ากับสาธิต
มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาให้อยู่ดอก500-600อยู่
ครับ
เห็นลูกสาวเพิ่นมาให้
อืม
ไอ้ปูเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานจึงว่าบ่เห็นฝากเงินมาให้ใส่เองมาให้แค่500-600นั่นก็ส่งให้ลูกสาวคือกันนะก็ได้
เออครับ
ลูกสาวอยู่นำแม่เฒ่าเนาะก็มาให้เพิ่นหั่นน่ะส่งมาให้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดงานถึงเมืองไทย
เศรษฐกิจก็บ่ดีเฮ็ดหยังก็ยากคุมื้อนี้
คิดก็บ่ดีคือว่า
อืมครับ
อันที่อ้ายใหญ่ไปหาเงินก็บ่ได้มาซื้อเขาเขาก็เบิดของเขา
อืมเขาบ่ล่ะ
เขามันโอ้ยซื้อกินบ่ได้สอบบ่ได้
ซื้อกินล่ะ
อืม
ซ้ำสิถอกซ้ำสิได้เกี่ยวเนาะโอ้
เออซื้อกินบ่ได้สอบแล้ว
เดือนหนึงนี่เขาสิได้เกี่ยวเออ
ทั้งหลาย
ประมาณ
โอ้ยแฮงน้ำหมดแซ่บ่หุงเทื่อนี่ข้าวเหนียวทั้งดุมยังบ่ได้กินเนาะปียังคิดอยู่
ไปซ้อมเบิ่งหน้า
เห็นฝนตกก็ว่านี่ดีใจอยู่อยู่วัดนอนวัดฝนแห้งแห้งว่าเมื่อทางหน้าเนี่ยบ่นอวะ
ไปซองหน้ามีแต่หญ้าตัดขนาด
ไม่เว้าเรื่องยาบ่ต้องไปเว้ามันดอก
จ้างเขาตัดเบิด2,000กว่าตัดเบิดตรงไหมตัดเพื่อว่าฝนสิมาท่วมเนี่ยนะแห้งแล้ง
แม่เมื่อ แม่เมื่อแม่นอยู่เมื่อแต่ข้านี่หน่อยดึงขึ้นอยู่ว่าแต่ถ้าไปดึงมาแล้วว่าแต่มื้อนี้บ่เก็บบ่ปวดมื้อหน้าสองมื้อ
ไอ้หญ้าท่วมเขาเบิด
ปวด
ฝนบ่ตกต้องตามฤดูกาลครับปีนี้แล้งครับถือว่าแล้งอยู่เนาะแม่เนาะ
แรง
มันขาดช่วงคักมาหันนี่ครับ
แต่แต้มหนึ่งก็ระยะหนึ่งบ่ได้เฮ็ดงานเห็นฝากมาให้2,000บ่ฮู้ระยะหนึ่งมันพอดีลูกหลาน
อืมครับ
มันบ่มีก็จักสิเฮ็ดจังไดดอกอันกับแม่เขาก็ฝากมาให้ประจำคือกันมันใส่
ครับ
ซื้อหลายอย่างหลายแนว
ปีนี้ครับแถวอุบลนะครับมองท่วมก็ท่วมครับมองแรงก็แรงครับปีนี้หญ้าท่วมเขาวัดปีนี้
โอ้ยยาขี้อ้วนมันคักหลาย
ได้แสดงว่าหลาย
บ่ไหวได้เฮ็ดบ่ไหวก็โอ้บ่เป็นท่าอยู่
แห้งรกแห้งรกแห้งขึ้นวะนะครับนี่ครับบรรยากาศสาธิตเอาเงินมาให้แม่นะครับเนาะบ้านนี้ก็จะอยู่กันประมาณ8 คนนะครับ
ความกินความอยาก
นะครับ
ร้านเพิ่น
บรรยากาศนะครับยามมาแรงครับครับบ้านหลังนี้นะครับอยู่8 คนครับรวมสาธิตนั่งก็เป็นเก่านะครับเนาะแต่สาธิตไปอยู่กับลูกพี่อยู่ตรงหน้าครับเหลือ8นะครับคลิปนี้เขาก็
กับไปกับไป
เอาไว้ซ้ำนี่นะครับเนาะโอ้ไหนไม่อีกแล้วครับให้พนักบัตรนี่ โอ้ ให้ลูกให้หลานใส่ โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
แน่นอนเถอะ
ครับ นี่ นี่ สาธิตให้เงินนี่
โอ้ย โอ้ย
นี่ นี่เงิน อุ้ย
สุดยอดนะ
ไปใส่บัดนี้
เป็นไงครับพี่น้องครับ
พ่อได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทำทาน ทำกินทานซื้อของไปวัดไปวานี่ล่ะ เพิ่นได้มาก็ได้
เห็นว่ากินเหล้าซุมื้อนี่ก็มีเงินให้ลูกให้หลานอยู่เด้ เออ
เนี่ยเขามากินเหล้าสิไข้อยู่
ขาดบ่ได้ครับ
กินก็บ่จะกิน
คันเซากินนี่เข้าโรงพยาบาลโลดนะ คิดว่า
จักหน่อย
คันเซากินเหล้านี่ว่าจักไข้จักป่วยแล้วบาดนี้
จักหน่อย แกขิงไปนะ
ไข้ ไข้แน่เนาะ กินแต่ยามมื้อแลง ถ้ามันกินทั้งเช้าทั้งแลงนี่ โอ้ย เมื่อย แค่แน่ได้กินยามมื้อแลง กินกับหลวงพี่เพิ่นละ กินข้าวกินน้ำก็เป็นหยังดอก กินข้าวได้อยู่
เพิ่นกินข้าวไข้อยู่กิน
เออ
ของแนวมันเป็นตู้เป็นนมซื้อมากินแน่ มันมีเจ้าของ
ไม่มี
ฮะ
กินนมเปรี้ยว กินอยู่ ซื้ออยู่ ซื้อนมเปรี้ยว กินนมเปรี้ยวตัว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พาสาธิตมายามแม่ เอาเงินให้แม่ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สุดยอด ผมบอกเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันที่ไหนครับ ผมบก ล้อเกียน
ล้อเกียน
แจ๋ว สวัสดี